อุ้ยทางปีปีบอกหอยเดือพี่น้อง ทางในปีบอกหอยเดือทั้งนั้นกำลังสิสดกันแล้วเอาสดสดสดทั้งคุณ ปีบอกหอยเดือแล้วพี่น้องนี่จีบอกหอยเดือฟดบอกบอก ตาบุญกำลังสดกันไปไปเบิ่งผ้าขาวทั้งนอก ไหนล่ะสดคำนี้จักบาทนะยายโอ้ยพี่น้องเอ้ย อีกนะอีกนะจะคำนะอีกจะคำนะพี่น้องแซ่บน้ำเนี่ยเอาแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ยไข่หมูแดงผักหวาน อ้าม อุ้ยปากกันไหนมาคือปวดเนี่ยดึกได้ดึก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับผู้เฒ่า เออ สวัสดีครับมาแล้วไข่มดแดงผักหวาน เห็ดบดนะครับนี่ครับผักหวานพี่น้อง ยอดพอดีแกงเลยสิได้ซ้อมอยู่ว่ายอดมันนี่เหรอ พอดีแกงเลยผักหวานนี่ เห็ดบดพี่น้องครับอ่อนๆด้วยสวยอยู่นะครับนี่ เมนูนี้ลงทุนไปหมดไปหกร้อยบาทพี่น้องนะครับนี่คลิปนี้ลงทุนไปหกร้อยได้พี่น้อง เอาเบิ่งคลิปให้ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่เสียดน้ำกิน <coughs> บอกหอยจูบเนี่ยต้องต้องอ้อม ต่อยก้นอ้อม บอกหอยเดือนี่สิปิ้งให้ผู้เฒ่าบางทีพี่น้องบอกหอยเดือ
ต้มแล้วก็จังมาย่าง
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหน่วยครับร้อยเศร้าบาท โอ้ยบอกหอยเดือมาเจ็ดหน่วยร้อยยี่สิบโหดขนาดเลย ส่วนไข่มดแดงนี่ครับสองร้อยครับนี่ บอกกลางงามเลยครับไข่มดแดง สวยๆครับ สองถาดถาดละร้อยสองร้อยครับ ขันเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยไปเด้ไข่มดแดงแพงอยู่เด้ ถ้าเป็นกิโลกิโลละห้าร้อย ส่วนเห็ดบดนี่ นี่ครับเต็มบักถาดเลยนะครับเต็มบักถาดเลยนี่ ร้อยห้าสิบบาท นะครับเห็ดบด นี่ร้อยห้าสิบบาท ผักหวานหนึ่งร้อยบาท นะครับสวดถ้วยโมกุกเลย อันนี้ หกสิบบาท นะครับผักหอยจูบหน่วยใหญ่เอามาบาทนี่เห็ดกับเขา นะครับตามสัญญาพี่น้องไว้ว่าสิเกียงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดบดให้พี่น้องเบิ้งมานี่นะครับ อยู่ในครัวอยู่ในครัว หาพี่น้องมาจวดจ้าดเฮา เมนูนี้ลงทุนไปหกร้อยบาทว่าสัตว์ใส่ละย่ายไหมเจ้า ดังไฟ
จ้าดังไฟ
มามามา มาพี่น้องมา
ดังไฟกำลังแกง
เฮาต้องใส่ทานใส่อันนี้เอาเนาะมันจังสิ
จ้า
คันเอาแก๊สมันสิบ่คักปานใด มันสิบ่เป็ดเป็นบ้านๆ เอาดังไฟก่อนพี่น้องบัดนี้ จวด โอ้สองยายนี่เด็ดขา เด็ดขาออกบ่ยายมันแก่โพดเหมือนจังได
อืมอืมจะขาออกมันแก่โพด
อืมสองยายสองยายตุ้มห่วมผู้เฒ่ากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อโอ้โหย้อนเสียงเว้ยผักหวานก็สิซ้อมว่าซั่นเพิ่นว่า อืมเฮ็ดบดนี่ก็เอาขามันออกเนาะโอ้นึกว่าสิแกงโลดเกือบพร้อมสมมุติแกงเลยตัวนี้ยำบ่ได้แน่เนาะยาย <laughs> แม่นนั่นแหละเนาะผู้เฒ่าสิยำบ่ได้เด้
ผู้นุ่มเขาบ่เอาแล้ว
จ้า อืมคันผู้หนุ่มนี่ใส่เบิดโลด เอา ซ่อมเฮ็ดบดพี่น้องกับอันผักหวาน สิได้แกงได้บัดให้ดังไฟแล้วทั้งพุ่น นี่
ไปเอายานางมาตำให้จังหน่อยหน่อยติ
ยานางนำบ่ เอาเดี๋ยวไปหาเบิ่งยานาง
มาตำมันถั่วแน่
กับผักขาบ่
เออ
อืมเอาแกงเห็ดบด
เอาอีสมโทรหาอีสมดูมัน
ใส่ผักหวาน แล้วก็ไข่มดแดงนะครับนี่ครับผู้เฒ่าคนเฮ็ดดีตัว
มันอะไรมันบ่สำบายมันมันบ่เครื่องคือหอด เออคนเป็นหวัดเป็นไข้
ตำข้าวเบื่อใส่กับยานางบ่ยาย
แม่น
ตำข้าวเบื่อใส่กับยานางครับพี่น้องครับนี่
จัง
เอาไปใส่แกง
ตัวใส่กัน
เออเอาจั่วจั่วโหลดบัดนี่ ร้อยเรียบร้อยนี่บ่น้ำยานางกับน้ำอิหยังก็
แม่น
น้ำยานางกับข้าวเบื่ออันนั้นพริกเหรอ มาเอาขึ้นเตาก่อน ขึ้นเตาก่อนขึ้นเตาก่อนพี่น้องเอ๊บโอ้ยไฟแดงๆ อืม ฝาหม้อบ่มีเนาะยาย
บ่แล้วเฮาไปปิดบ่ได้เฮาต้องคน
อืม โอ้บ่พริกหลอบัด เฮ็ดบดผู้เฒ่าสมให้แล้วงามๆพี่น้องบัดนี้เอาลงหม้อเลยว่าซั่นเอาเฮ็ดบดลงก่อน ปื๊ดยายเต็มหม้อแล้วหม้อน้อยโพดบ่จักนี่
โอเค
<laughs> ใส่ละทรพี่ ทรพี่มาคนแน่
เออเออ
นี่เอาทรพี่มาคนก่อน ให้มันยุบลงไปพี่น้อง จะน้อยน้ำเดือดบัดนั้นก็จังเอาผักหวานลงไข่มดแดงตาม ไข่มดแดงใส่สุดท้ายเพื่อน นี่ แกงเห็ดบด ใส่น้ำยานางก่อนกับข้าวเบื่อ เอาพริกมาบ่บัด
จักโล
พริกดิบตำอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาปลาแดกเอาผงชูรสมาใส่ได้บัดนี่ เอาเรียบร้อยพ่อ นี่เรียบร้อยเอาปลาแดกผงชูรสมาบัดนี่ คนให้เข้ากันก่อน
คนคนมันเพราะว่าเขาเบื่อสิให้
ข้าวเบื่อสิ ข้าวเบื่อสิอันคอนก้น ข้าวเบื่อสิถือก้นหม้อพี่น้องต้องคนเอาเด้ โอ้ คักหลายบาทนี่ เอ้ย มา เอาเพิ่มความนัวก่อนเด้อจังสิคนอีก
ขาดปลาแดกบ่บ่แซ่บ
ปลาแดกมายาย ปลาแดกปุกเด้อปลาแดกขวดบ่คัก มามา นี่ปลาแดกกระปุกพี่น้องปลาแดกบ้านเฮาใส่เบิดได้บ่
ใส่เบิด
อืม ขันบ่นัวจังใส่เพิ่ม เอาคนอีกบาดนี่ บ่แม่นหยังย่านเขาเบื่อติดก้นหม้อเอาที่คนได้ยาย ข่อยคนยากละมือข่อยค่ากล้องแล้วบัดนี้ น้ำเดือดจะข้าวฝาหม้อดิ
จักหน่อยจักหน่อย
เอาฝาหม้อปิดไปก่อนบัดนี่นี่ เดือดแล้วยายไหมมาเด้อ เอาผักหวานมาลงเด้อยายไหมเดือดแล้วได้บัดนี้ ลงได้ไปผักหวานนี่
เอาได้เอาได้หมดแล้วลงมาเลย
เดือดแล้วได้เดี๋ยวมาแม่ ผักหวานมาผักหวานมา อ้าโธ่ไอ้ตัวตัวเลยผู้ใดประกาศยังเอกบ้านี่ แจกเป็ดแจกไก่ยังอีกเนาะบ้านี่เนาะ
ไก่
<laughs>
อ้าวเอาลงได้แล้วบาดนี้อ้าวอ้าว
มาผักหวานผักหวาน ปาดผักหวานพี่น้องหลายเลยครับ
หวานใส่อ้าว
ให้มันยุบ
เอาเอาเอายกยก
นี่ ผักหวานผักหวานพี่น้อง
มาเด้อแกงให้หมดใส่ไข่หมูแดงคักขนาดไอ้แดงเอิ้นไม่ไล่ไม่ไล่อยู่นี่ไอ้แดง
อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้เฒ่าผู้โถเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อแล้วแล้วเด้นี่
ใส่ดิ
เอาลงหมดเลยยาย
อยู่ไห้หรืออยู่เฮือน
อืม แกงผักหวาน
เออเออเออขึ้นมา
ใส่เห็ดบดก้อนบาทนี้ครับจังเอาไข่มดแดงลงน้ำก้นนะครับพี่น้องอีหยังละใบยังว่าว่า ผักขาดิ
เดี๋ยวบักขาจะใส่น้ำกลน
โอ้ผักขาในลงน้ำก้นเนาะมันจังสิมีกลิ่นอายความหอมของผักขา
ปีนลงปีนลง
อืมเอา เอา ให้มันหอมอยู่นี่ละได้อยู่ดอก นี่
เออปล่อยเลย
ไม่หยังผู้ใดขายหยังเอกเสียงมากะโหลโผข้าว นี่นะครับเหลือไข่มดแดงครับบัดนี้กำลังฟดครับ
เอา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 
เอาโอ้ไข่มดแดงลงปิดท้ายโอ้ยังผักขาเนาะปิดท้ายเทเลยยาเทเลย อืดไข่มดแดงสองร้อย ป้าได้บักหลายตัวดิ
โอ้ มันละลายแท้
โอ้เฮียที่หมดแล้วเนาะ ไข่มดแดงลงไปพี่น้องไข่มดแดงลงไป
มะขามจะใส่น้ำกรด
เออผักขาเฮา
เปาะลงไปอีก
ให้มันเป็นกินทิมผักขาใส่กับยกหมอออกโลดบ่แม่นติ แต่เก่าว่า
ซีมแน่ล่ะ
ป้าดพี่น้องเอ้ยคักเลย
ซีมแน่ล่ะ
ยังยังยัง
ดูบ่
ป้าดผักอันนี้บ่แตกเลยผักหวาน คนแน่งบ่ได้ไข่มดแดงสิแตก ปื๊ดพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลยพี่น้อง ให้เจ้าลอยอ่องล่องคือไข่มดแดงใส่แกงผักหวานนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ ข้าวสวยข้าวเพียนข้าวง่ายข้าวแรงข้าว ร่วมกันเบิดเลยจะเป็นข้าวหยังเดี๋ยวสิมันก่อนพี่น้อง อุ้ยคัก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  อุ้ยฝดดวกดวกเหนียวตุยตุยพี่น้องแซ่บแล้วครับซิมแล้วหันอู้คักหลาย แกงผักหวานครับใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดบดน้ำพี่น้องเอ้ยบาทนี่ สุดท้ายบาทนี่ผักขาบาทนี่ ผักขาผักขา มาเด้อมาเด้อเอิ้นกันมาเด้อผู้เฒ่าผู้โถมีหลายบันไดบ้านเฮา <laughs> มาตุ่มโฮมกันเด้อศาลากลางบ้าน
เพื่อนนี่แหละ
เออเอาผักขาพี่น้อง
มานั่งสิล่ะ
ปิดท้ายด้วยผักขา ใส่แล้วเด้อผักขานี่เด้อ หิวแล้วหิวข้าวแห้งแล้ว
เออ
คมลงไปบัดนี้ นี่โอ้ยโทรพี่หลุด สุดท้ายที่ผักขานะครับเสร็จแล้วครับ
เออ
อืมไปบาดนี้ยกไปเทบาดนี่จวด แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดบดใส่ผักขาพร้อมพี่น้องจวด เสร็จเรียบร้อยเอา
คน
ไปตักบาดนี่ยาย อุ้ยเดี๋ยวจังกีบอกหอยอันนี้เพิ่น จะมาไปเบียมาพี่ เอามานี่ครับ
อ่ะอ่ะ
เอาตักบาดเทเลยบึบเลยไปยัง เอ้ย ตักมาตักมา
มาพร้อมๆกันมันก็ติดได้แล้ว
นี่ ตักเทือเดียวรถไฟมาบ่ท่านก็สร้าง แล้วแต่เด้อผู้เฒ่านี่เด้อตักเทือเดียวรถเด้อ ไปยกออกไปครับพี่น้องไปกินข้าวกับผู้เฒ่ามื้อนี้
คักคักคักโอ
เอาผู้ใดอยากได้ก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อจะรอสิส่งให้เด้อเห็ดบดไข่มดแดงผักหวาน
้ยแซ่บแซ่บอ่ะ โอ้
นะครับ ไปอยากได้แบบจังซี่นะครับเมนูนี้
เอาเลย
เมนูนี้คลิปนี้หกร้อย
อ้าวอ้าวพริกเลาะอ้าว
อืม ตักอีกนะ เราจะจีบอกหอยเดือให้ย่ายนั่งเราอยากได้บอกหอยเดือ
อ้าว โอ้ย
อืมใส่แต่แจวไปถั่วปลาแดกพอดี
ตรงตาเลย
อืมเอา จงไหวผู้มาน้ำกลนผู้หันอยู่ในหม้อก็ย่ำบอกหลายได้พี่น้องตากูเบิดได้นี่
หัว คักคัก
ไปยกออกไปบาดในเฮ้า
ไปยุกออกไปกิน
แจวปลาแดกข่อย
เดี๋ยวสอดก็
นี่ แจวปลาแดกตอนปลาน้ำโขง นี่นะครับ เอาสิโอ้ยงามขนาดได้บาดจัดแล้วเรียบร้อยบาดนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดบดพี่น้องมาเด้อมาเด้อใส่ละผู้เฒ่าผู้โถมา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 ให้ตุ้มโฮมกันเฮา จวดจวดผู้จิ้งกันปิ้งกันอิหยังก็ล่ะ ปิ้งกัน
มาเรือ
บักหอยเดือกับบ่ทันแล้วอยู่เอามามามาบาดนี้ สีสันและหน้าตา
อันนั้นไม่
มาครับมาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้
มันไรนึงได้
สดคำใหญ่ๆพอใหญ่เอ้ย แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงครับเรียบร้อยแล้วครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มห่มผู้เฒ่าใส่ละไม่ใช่ไล่ไม่ใช่อ้ว
โอ้ยมันบอกว่าเลยเนาะ
ไม่ใช่อ้วไปใส่
อยู่ใจ
แล้วเมื่อ นี่แล้วไล่นี่ ลงไปคือกันชอบ
ไม่ใช่ไล่ไม่ใช่อ้ว
ไม่เลยกับบ้านมาหอด
มาครับพี่น้องครับกินข้าวกัน จีบอกหอยเดือกับพระท่านแล้วอยู่ผู้จีก็ดิเอาปลาแดกปลาแดก
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
มันจังพาอีก
เอาสดสดสด
แม่
มาพี่น้องมากินข้าวต้มห่มผู้เฒ่าบ้านเฮา
มาเด้อมาเด้อโอ้ย
สดใหญ่สดดึกเข้าไป
ใส่ผักหวานแซ่บกระดอได้
เอาเอา
เอาสดใหญ่สดโอ้ยพวกนั้นบางทีอะไรไม่ใช่แดงกันเสียบคือกันเรา
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บนะ บ่ค่อยคือพันเซนพันเซนได้โต๊ะเข้าไปโต๊ะครับ
โอ้ แนว แนวได้อีกพันเสียนวัด
เอ้า
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่
พันกระปุ่น
โอ้
บแซ่บ
เดี๋ยวซิมมันก่อน
ให้ปฏิทินแล้วไปตองสองใบแล้วห่อแล้วโต๊ะเขา
มีเห็ดบดมีไข่มดแดง แล้วก็มีผักหวาน
คุณเฮ็ดบ่ได้คือเล่าดอก
แม่นั่งแม่เนี่ยอันนี้ไปซื้อไปดูแม่ไม่กินกินหรอก
อืม
ไอ้อีซ่าใหญ่เติบก่อนจัง
อืม
ไปขอห่านน้ำมัน
อหย่าง
ช่วงลงกรุงเทพนี่ยัง
อืมอืมเอาเอา อืม
อันพักกันละ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
พักเกี่ยว กำลังสิปง
มาครับพี่น้องครับมากินน้ำกันเด้อ
ปงมาละ อืมคุณ
เออกินหลายเบิดจะได้ตุ่นหัวเหือนน่ะมันปรุงแต่แก้หึง
สดใหญ่สดสดสด อืม กินหลายๆนะไม่ใช่นี่ก็ดี
เออ
สดตัวละหน่อยไหม
ว้าย
เฮ้ยบ่เป็นตาเสียบบ่รู้ไปสดก็ดี
ดีดอยเด้
เนาะ
อืมสูไม่ใช่ติ๊กบ่ได้ไม่ใช่ติ๊กจะครับนะ
เอ้ามันก็ติดบ่วงปานนี้แหล้วเนาะโอ้ย
เออมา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 ใหญ่มา พี่มาพี่เฮามาพี่เออ
จดกันเหรอ
เอออ๊บ
อื
เบิ่มเบิ่มบ้าม
ม
อย่าพูดออกดึงมาได้ใหญ่เออเออเบิ่มบ้ามเลย
เอาอีกเอาอีกครับ
คักบ่บัดเอาอีกเอาอีกเอาเอา
เหมือนเบิดได้ไว้ขวดใหญ่หลาย
จะไปเบิ่งจะ จะไปเบิ่งเจ้าของในคลิปเอาบัดเนี่ย
อืมนะ
เฮ้บ
อื
บักพี่ร้อยได้บ่เอาบ่
ม อืม
โอ้พี่ร้อยน่ะหน่วยนึงน่ะพี่ร้อยไม่ใช่ว่ามาได้เบิดก่อนนี่เนี่ย
แล้วเอาแล้วนะ
เราจะเออมามามาเออมามาเออ
อื ม
เอาบาดเลยข้างบ่พี่น้อง
จ่ายก่อนเด้อ
ยั่วผู้เฒ่ายั่วผู้เฒ่ากินแกงเห็ด
ไม่ไม่กลัวอยู่บ่สิมาหั่น
มา
หัวอันย่างอันอยู่
มายายพี่ยายขึ้นมาพี่ยาย
จะพาขัวกูสิบอกแน่ไหม
เอาพี่ยายขึ้นมาพี่
บ่มีผู้กิน
อืม
เฮ็ดขั้นเฮ็ดส่งไปกินดีกว่า
เฮ็ดจังได โมเมนต์มันก่อยแก้วแล้วถือแก้ว
โอ้ยส้มน้ำก๋อยแจ่วบ่แห้งอ่ะกลัวมากเด้อจะแซ่บ
ถือแก้วแล้ว
ซีนจุถือแก้วแล้ว
อืม
อืมอืมมาพี่ยายขึ้นมาโอ้ยกล่องข่อยก็มึนมืด
กลัวค่อยกลัวแซ่บ
โอ้ย
รถไปยายก่อน
มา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 เข้ามาเข้า
อืม
บ่เธอได้เฮาเดี๋ยวคุณชดคุณชดอีกบ่ได้จานนี่
อืม ยั่วผู้เฒ่าสดแกงเห็ดบดใส่ไข่มดแดง ตุ้มห่วมผู้เฒ่ามานี่พี่น้องครับเอา สุขภาพแข็งแรงร่างกายสุขุสุขคน
ใส่สองเทื่อเบิดจานเลย
มันเยื่นมันเยื่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
บ่เว้าแล้วเยาะบางอีนี่คันแนวบ่แซ่บแนวนี่
เอา
สดได้บ่ยังไงที่ล่ะ
จวดอย่างเดียวเนาะยายเนาะเอากินกินบายบายไปแล้ว กินข้าวก่อนคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องขอบคุณครับผู้ใดจะได้สั่งมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจันหลอย add ไลน์มาเลยนะครับไข่มดแดงผักหวานเห็ดบด
เอาไว้ให้ชวนเบิดอีก
สั่งมาเดี๋ยวจันหลอยสิส่งให้นะครับบริษัทรถเย็นอย่างดีนะครับ
แม่จะไงแม่ไงหมูแดงก็ได้ผักหวานผัก
จวดจวดหอดบ้านอบอุ่นอบอุ่นมานี่พี่น้อง
เฮ็ด
บ่เอาบ่